การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดสระแก้ว ตามบันทึกข้อตกลงการปฏิบัติงานในหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดกับสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ลงวันที่ 21 มีนาคม พ.ศ. 2566 โดยมีข้อตกลงดังนี้ ข้าพเจ้าจะปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงาน กศน. จังหวัดสระแก้ว ตามแผนการปฏิบัติงานที่ครอบคลุมภารกิจของสำนักงาน กศน. จังหวัดให้สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อปฏิบัติภารกิจของกระทรวงศึกษาธิการเกี่ยวกับการบริหารและการจัดการศึกษาตามที่กฎหมายกำหนด การปฏิบัติราชการตามอำนาจหน้าที่ นโยบาย และยุทธศาสตร์ของส่วนราชการต่างๆ ที่มอบหมาย และพร้อมที่จะรับการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษาเป็นระยะเวลา 1 ปี ตามองค์ประกอบตัวชี้วัดคะแนนการประเมิน และวิธีการประเมินที่ อกคส สำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการกำหนด ยินยอมปฏิบัติตามเงื่อนไขตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่ กคส กำหนดทุกการ โดยไม่มีข้อโต้แย้ง หากผลประเมินไม่ผ่านเกณฑ์การประเมินตามข้อ 1 ให้ดำเนินการตามมาตรา 71 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พ.ศ. 2547 และกฎ กคส ว่าด้วยการสั่งให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารับเงินเดือนในอัตรากำลังทดแทน พ.ศ. 2551 ประวัตินายสุบิน ผลอนุรักษ์วงศ์ เกิดวันที่ 22 เดือนตุลาคม พ.ศ. 2519 อายุ 47 ปี ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสระแก้ว สถานที่ทำงาน สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสระแก้ว ตั้งอยู่เลขที่ 597 ถนนสุวรรณศร ตำบลท่าเกษม อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว รหัสไปรษณีย์ 27000 เบอร์โทรศัพท์ 037425436 ที่อยู่ปัจจุบัน เลขที่ 333/43 ตำบลสีคิ้ว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา รหัสไปรษณีย์ 30140 ประวัติการศึกษา ระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอกเคมี จากสถาบันราชภัฏนครราชสีมา ระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตทางการศึกษา ป.บัณฑิต จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต วิชาเอก บริหารการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการในตำแหน่งผู้บริหารการศึกษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัด วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ สำนักงานกศน.จังหวัดปราจีนบุรี สังกัดสำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการ ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัด วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ สำนักงานกศน.จังหวัดตราด สังกัดสำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการ ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัด วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ สำนักงานกศน.จังหวัดสระแก้ว สำนักงานกศน.กระทรวงศึกษาธิการ ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานสกร.จังหวัด วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ สำนักงานสกร.ประจำจังหวัดสระแก้ว กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ การอบรมสัมมนา เข้ารับการอบรมนักบริหารระดับสูงของกระทรวงศึกษาธิการรุ่นที่ 13 ระหว่างวันที่ 13 มีนาคม 2566 ถึงวันที่ 22 กรกฎาคม 2566 ณ สถาบันพัฒนาครู คณาจารย์ และบุคลากรทางการศึกษา จังหวัดนครปฐม เข้ารับการอบรมการเสริมหลักสูตรนักบริหารระดับสูง สำนักงานกพ.รุ่นที่ 16 ระหว่างวันที่ 12 ถึง 21 ธันวาคม 2566 ณ โรงแรมแกรนด์ริชมอนด์ จังหวัดนนทบุรี เข้าการประชุมสัมมนาเรื่องการส่งเสริมความรู้ด้านกฎหมายการศึกษาและกฎหมายที่เกี่ยวข้องภาคกลาง ในระหว่างวันที่ 8 ถึง 9 กุมภาพันธ์ 2567 ณ ชลพฤกษ์รีสอร์ท จังหวัดนครนายก จัดโดยสำนักงานสภาการศึกษา เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการการขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติในสถานศึกษา เรื่องการพัฒนาและการขับเคลื่อนระบบสุขภาพสถานศึกษาด้วยการบูรณาการความร่วมมือในระดับพื้นที่ เรียนดีมีความสุขคุณภาพชีวิตดี ณ ห้องประชุมมิราเคิลแกรนด์บอลรูม ชั้น 4 โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่น กรุงเทพมหานคร รางวัลและความสำเร็จ ได้รับรางวัลส่งเสริมการเรียนรู้ดีเด่น ครูดีศรีสกร ประจำปีพ.ศ. 2567 ประเภทผู้บริหารการศึกษาจากกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ได้รับเกียรติบัตรผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสระแก้ว เป็นหน่วยงานส่งเสริมการจัดโครงการเปิดโลกการเรียนรู้พัฒนาทักษะชีวิตเกษตรอินทรีย์วิถีพอเพียงกศน.อำเภอวังน้ำเย็นโดยกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดสระแก้วได้รับรางวัลองค์กรคุณธรรมต้นแบบตามโครงการส่งเสริมชุมชนองค์กรอำเภอและจังหวัดคุณธรรมภายใต้แผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติระยะที่ 2 จากคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสระแก้ว ได้รับรางวัลที่ 1 การคัดเลือกการปฏิบัติงานสกรดีเด่น ระดับภาคตะวันออก ประจำปี พ.ศ. 2566 สาขาหน่วยงานการศึกษา ประเภทสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดดีเด่น จากสถาบันส่งเสริมการเรียนรู้ภาคตะวันออก องค์ประกอบตัวชี้วัด 5 ด้าน 1. ด้านการบริหารและความเป็นผู้นำการพัฒนาการศึกษา จัดทำและดำเนินการตามแผนพัฒนาการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย กำกับ ติดตาม ประเมินผล และรายงานผลการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ให้หน่วยงานการศึกษาที่อยู่ในพื้นที่ที่รับผิดชอบ ได้พัฒนาการจัดการศึกษาให้บรรลุตามเป้าหมาย ตามแผนพัฒนาการศึกษาส่งเสริม สนับสนุน พัฒนาคุณภาพ และมาตรฐานการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย ในหน่วยงานการศึกษา ทั้งการศึกษาเพื่อคนพิการ ผู้ด้อยโอกาส และผู้มีความสามารถพิเศษ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ และสร้างโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาต่อเนื่องตลอดชีวิต 2. ด้านการบริหารจัดการและพัฒนาองค์กร บังคับบัญชาข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และบุคลากรในหน่วยงานการศึกษาที่อยู่ในพื้นที่ที่รับผิดชอบ บริหารงานตามภารกิจให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ และข้อบังคับ บริหารงานบุคคล บริหารงบประมาณ และบริหารทั่วไปของหน่วยงานการศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการส่งเสริมพัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในหน่วยงานการศึกษาให้มีสมรรถนะเต็มตามศักยภาพ โดยเน้นทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ หรือภาษาต่างประเทศอื่น และทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลด้วยวิธีการต่างๆ อย่างเหมาะสม 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม กำหนดนโยบาย แผน กลยุทธ์ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาร่วมกับสถานศึกษา หน่วยงาน ภาครัฐ ชุมชน และเครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐาน เพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ในหน่วยงานการศึกษาที่อยู่ในพื้นที่ที่รับผิดชอบ และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน นำนโยบาย แผน กลยุทธ์ ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในหน่วยงานการศึกษาไปปฏิบัติส่งเสริม สนับสนุน กำกับ และติดตามให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนที่กำหนด มีการสร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในหน่วยงานการศึกษา 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้เรียน สถานศึกษา หน่วยงาน ภาครัฐ ชุมชน และเครือข่าย เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ส่งเสริมและสนับสนุนการดูแลช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ เพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารการศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาบริหารจัดการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย